ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ
สวนยายสินมีรถไถนา
มื้อนี้ ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเญาะแอ้แงเนาะค่ะเนาะ
แล่นพา จักรยานสามล้อ
เกษตรทั่วทีปทั่วแดน
มอไซค์
มื้อนี้ยายศิลป์กับตาวัดก็สิมา
สวนยายสิน ไม่ไกลไม่ไกล
สิพามาเพาะเห็ดตับเต่าเนาะค่ะเนาะ
ถ้านั่งรถไฟก็ต้องต่อรถยนต์
บ่รู้ว่ามันเป็นดอกจั่งใดดอกยายศิลป์ก็บ่เคยเห็นจักเที่ย ยายศิลป์ก็เลยมามาฮอดแล้วยุงหลายคักหลายแน่เนาะค่ะเนาะ
ตื่นเช้า หุงหา อาหาร
ตาวัดเราก็เลยดังไฟอูดซะก่อน
ออกทำงาน ตามท้องไรนา
<laughs> ยังสิเข้า ป่าได้
จับจอบ
ยังสิเข้าไปเฮ็ด
จับเสียม
เข้าไปเพาะ
ขุด
ลองเบิ่ง
ปู
เพิ่นว่า
หาปลา
มันเกิดเนาะ
ปลูกผัก
เขาจะได้เก็บ
ถอน หญ้า
แกงว่าซั่นลูกสาวหลาพญสวัสดิ์ว่านั่น
สืบทอด ทำสวนทำนา
มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพาไป
ทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
เพาะเห็ดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกับยายศิลป์อยู่ป่า กับตาวัดเนาะค่ะเนาะ
ทำการเกษตรนานมา
เอาค่ะบัดนี้สิพาไปเบิ่งพ่อวัดเล่าเพาะเนาะค่ะเนาะวิธีเพาะเนาะ
แอดเส รี
นี่แหละ
ผู้สืบทอดเจตน
พันธุ์เพิ่น แนวเพิ่นเสียเพิ่น
อันนี้ขวดเปิดแล้ว
า
เสียเห็ดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ช่วยแม่ทำนา
นี่แหละ ลูกสาวหลาเราส่งมาให้ไหมค่ะ
รักษาพื้นแผ่นดิน
สาวหลาเราส่งมาให้ แล้วก็เลย มาไปเพาะไว้ให้ในเด้อแม่ว่าซั่น
แอดเส รี เป็นคนภู
<coughs> พาพ่ออีพ่อไปเพาะ
มิลำเนา
ลองเบิ่ง
อีสานบ้านเฮา
ถ้ามันเกิดคือเพิ่นว่าพะนะเพิ่นว่าเนาะ
ดินแดงดินดอน
อ่ะเอา
ขอนแก่น
นี่ไปก่อน
อันนี้เห็ดตับเต่า
เฮ็ดตับเต่าว่าซั่น
ครอบครัวเล็กๆทำการเกษตรทำนา
อันนี้อันเปิดแล้วนี่
อันนี้อันเปิดแล้ว
สืบทอดเจตนา
นี่แหละเพิ่นส่งมา
แบ่งปันรักษาพื้นดินบ้านเฮา
นี่ว่าพ่อเอาไปเพาะลองเบิ่งแหน่เพิ่นเอาใส่กกผักหวานกกตะกบกกบักเขียบตามที่เฮามีนั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
สืบทอดเจตนา
แล้วสิพาพ่อวัดมา
ทำไร่ทำนา
ใส่ขวดหนึ่งเพิ่นว่าได้ประมาณ
บนพื้นแผ่นดิน
สี่ต้นห้าต้นนะเพิ่นว่า
บ้านเกิด
บี้บี้ให้ในมันแตกเคาะเคาะเคาะเนี่ยเคาะเคาะเคาะ นี่มาใส่เหงาผักหวานเพราะว่าเราก็ก้นเหงาไว้ ก้นเหงาผักหวานไว้
ดีกว่านี่
ก้นให้เห็นหาก
บ่ได้ห้อย
เออห้อยห้อยเลยว่าฉันเพิ่นบอก เอาไม้ค้นค้นค้นเอาไม้
แอดเส
ค้นค้นในขวดว่าซั่นเพิ่นว่า
รี
แต่มันออกบ่ดีก็เอาไม้เคาะเคาะ
ผู้สืบทอดเจตนา
ว่าซั่น นี่พอวัดเราก็สิขวดไว้
ช่วยแม่ทำนา
อันนี้ถ้วยน้ำเนาะกันนะถ้วยน้ำให้มดแดง
รักษาพื้นแผ่นดิน
เอาสุย่างเกษตรอ้อยเนาะแอะแงะเลี้ยงมดแดงไปนำ เออ
แอดเสร
ไม้ค้นๆแล้วก็ห้อยๆเลยจับปากจับก้นขวดห้อยๆๆเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
เป็นคน ภูมิลำเนา
ลองเบิ่งเนาะพอวัดเนาะลองเบิ่งเนาะ
ลองมือ
อีสานบ้านเฮ
ข้ามันได้กินเนาะ
ยังได้ผล
า
นั่นล่ะแล้วก็กบ
ดินแดนดินดอนขอนแก่น
ลงไปกบดินลงไป เพิ่นว่าขวดหนึ่งสิได้อยู่ประมาณจัก
ทำไร่ทำนา
สี่ห้าต้นว่าซั่น
บนพื้นแผ่นดินบ้านเกิด
นั่นพอวัดเราสิลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ชมสวนยายสิน
ตาม
ตามที่ลูกบอก
เกษตร
<laughs> เกษตรอ้อยเนาะแอะแงะบอก
ตามเกษตร ตามเกษตรเฮ็ดบอก
<laughs> ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ลองเบิ่งบ่เคยปลูกเกี่ยดอก
บ่เคยปลูกจักเทื่อ มาเอาบัดนี้ใส่ทางนี้ใส่ต้นตะกบบัดนี้ อืมอ้อมอ้อมอ้อมไป เอาเอาออกก็ได้ห้อยเหงามันพุ่น ห้อยห้อยห้อยลงไป อ้อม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 ลงไป ไม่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  ไม่แง่นี่นั่นมันก็สินั่นออกดี มันก็สิ มันแน่นมันจับกัน ห้อยห้อยห้อยไปสิ จึงได้ได้จักต้นแล้ว จักต้นแล้วใส่ผักหวานหน่อยน้ำเนาะ เพิ่นว่าใส่ผักหวานหน่อยแล้วเขาว่ามันสิเฮ็ดให้ผักหวานงามพะนะว่า
หกต้นแล้ว
เออ จักเบิดจักกวดไป
ขวดนึงแล้ว
เออ
ขวดสองเลย
เออเพิ่นว่า
สามสี่ต้น
ลูกสาวหลาเจ้าบอกว่า ถ้าเอาใส่ผักหวานผักหวานก็สิงามว่าซั่น ก็เลยมาขุด ขุดพอเห็นหากติพอวัด
อืม ช่วยหัก
ขุดพอเห็นหาก ใหญ่ๆใหญ่ๆ เออกบแล้วเราค่อยเอา เฟี้ยงมาทับอีกเทื่อนึงเนาะ โอ้ มันจะงามแท้ ปลาผักหวานหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> ยุ่งกะหลายเพราะยุ่งมันอึมครึมเนาะก็เนาะมันอึมครึมมัน มันอึมครึมแล้วมันก็เลยยุ่งเลยฉุกชุ่มแหมมันเป็นอึมครึม มันเป็นป่า อ้อยเกษตรอ้อยเนาะแอะแงะ หนาตาเติบอยู่จ้ะมองนี่ปลูกผักหวานรอบแรกเนาะเพราะว่าเราปลูกผักหวานรอบแรกนี่ นี่นั่งเพียงหัวถ่วมหัวเพียงข้อเรา มีลูกสาวหลานเราเลยได้เชื่อเห็ดกับเตามาว่าซั่น ไม่เห็ดโต มาลองใส่ดูพอซั่นว่าเพิ่นว่าใส่ใส่ต้นผักหวานก็งามว่าซั่นเฮ็ดให้ผักหวานเจริญเติบโตงามพะเนาะ ยายสินก็เลยสิลองมาเฮ็ดคือเขาว่า ประวัติเรากบไปเรา เฮ็ดกกนั่นแน่กกนี่แน่ เฮ็ดมันมีหลายกกอยู่ค่ะนี่มันมีผักหวานกกบักเขียบกกกาเดา กกคูนกกแต่ มีหลายกกอยู่จ้ะนี่ก็เลยเหมาะสำหรับกับที่ให้ มาขุดหาหากเนาะค่ะเนาะมันก็หลายเนาะ <laughs> ต้นไม้เรามันหม้องนี้มันหลายมัน
อืม
เราจงไว้ปลูกอันผักหวานโดยเฉพาะนะคะเนาะเราก็สิปลูกเพียเลี้ยงพี่เลี้ยงไว้หลายอย่าง นี่ก็ซึ่งนี่ก็ นี่เราก็ขุดน้ำกกเงาบักเขียบเงาคูน เงากระเดา ต้นไม้ทุกอย่างที่เป็นหากพอนะลูกว่านะ ที่มันมีหลากออกมาใหญ่ๆ อันนี้ก็กกผักหวานกับกกบักเขียบอยู่น้ำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ กกผักหวานก็สิได้งามๆไปเรื่อย นี่ก็มันหลายเนาะค่ะเนาะ เราก็กลไว้ แล้วก็กลกลกกตะกบ ตะกบก็ได้ ขำป้อม นี่แหละค่ะมาทางนี้แหละมาทางกกใหญ่มัน นะ กกบักตะกบ นี่ก็กกใหญ่เพิ่น แล้วก็สิเอามาทางนี้นำ เนาะ มันเลยเป็นเป็นเป็นลุ่มลื่นจักหน่อยตรงนี้ ต้นไม้หลาย เหมาะสำหรับปลูกเห็ดตับเต่าว่าซั่นลูกสาวหลาเพิ่นว่า ยายสินก็เลย เลยเอาให้พ่อวัดเล่ามา เพาะลองเบิ่ง เดี๋ยววันนี้ยายสินสิไปเอาเฟี้ยงมาปกสักก่อนเนาะค่ะเนาะ ยุงหลายๆดังไฟไว้ทุกจุดเอาโลด <laughs> โอ้ยต้นคูนมันคือสิได้ ต้นคูนมันคือสิเป็นดอกอ้วนแท้เนาะนี่จังใด
ขุดหาเด้อหาอ่อน
มันเป็นฝักเนาะเขาบอกว่าต้นไม้ที่เป็นฝักทุกอย่าง นี่ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ที่ก็เอาเฟี้ยงมากบอีกเทื่อนึง เฮ็ดให้ดินบ่บ่ให้ดินมัน บ่ให้ดินมันนั่น บ่ให้ดินมันแห้งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฟี้ยงปลูกจักหน่อย ปลูกพ่อบางๆพ่อ บ่ให้ดินแห้งหนาดานดินแห้งว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ถึงกับหนาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นคนห้อยห้อยในห้อยเชื้อเนาะยายสินก็สิห้อยเฟี้ยง เอาเฟี้ยงมากบกบเนาะค่ะเนาะ ต้นผักหวานก็สิได้ซุ่มพร้อม ยามเราหดเห็ด หดเชื้อเห็ด ผักหวานก็สิซุ่มมันก็สิงามคือเพิ่นว่าอีหลีตัวละเนาะค่ะเนาะ เอาเฟี้ยงกบกบกบแล้วก็สิเกิดความชุ่มชื้น เฮ็ดให้บ่ให้หน้าดินแห้งเนาะค่ะเนาะ ก็สิเอาน้ำมาหดยายสินกบเฟี้ยงแล้วๆก็สิมาเอาน้ำมาหด ก็สิให้ผักเฮ็ดให้ผักหวานเราซุ่มไปในโตเนาะเนาะ หดเชื้อเห็ดไปนำหด หดผักหวานไปนำ มื้อนี้เกษตรอ้อยเยาะแอะแงะก็สิมาพ้อส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ยายสินนั่น ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ยายสินไปเพาะเห็ด ต่อกันนะคะเนาะ เอาไว้คลิปหน้า ยายสินสิถ้ามีแนวปลูกยายสินก็สิถ่ายให้ลงให้เบิ่งอีกก่อน มื้อนี้ก็ พบกับเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ